อ่า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราเตรียมพวงมาลัยดอกดาวเรืองมาสามพวงนะคะ แล้วก็ ผลไม้แดงสี่ลูกนะคะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปทำบุญศพไร้ญาติก่อนเนาะเราจะไปทำบุญศพไร้ญาติตอนนี้ก็มีผู้คนเข้ามาทำบุญกันเยอะนะคะ อันนี้ก็คือเราจะมาทำบุญศพไร้ญาติเพราะวันนี้นะคะก็ปีวอกปีขานมะเสงปีกูลนะคะ โอเค รับบริจาคนะคะ อันนี้เรามาบริจาคโลงศพนะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็นมูลนิธิต่างๆนะคะ อันนี้เป็นมูลนิธิไต่ฮงกงสุรินทร์นะคะเนาะ นะคะ ที่เป็น อ่าแล้วก็กิจกรรมในการทำนะคะ อันนี้เป็นงานงานสะเดาะเคราะห์ในรอบปีนะคะเนาะของเขานะคะ โอเค ก่อนเข้าไปบริจาคนะคะ ก็จะมีห้องรับบริจาคตรงนี้นะคะเนาะ ตรวจก่อนนะคะ มันมันเสียแล้วล่ะ <laughs> ตรวจจนเสีย <laughs> ตรวจจนเสียแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่รับบริจาคนะคะ เดี๋ยวเรามาบริจาคกันทำบุญกันนะคะ เขาเปิดทุกวันไหม ทุกวันเช้าถึงเย็นเลยใช่ไหม สี่โมงทุกวัน
เลือกอะไร
ค่ะ
ชื่อแล้วก็จำนวนเงิน
ช่วงนี้มีอุอุไหมจ๊ะช่วงนี้มีพิธีกรรมอะไรที่ศาลไหมคะมีสวดมนต์มีนู่นนี่นั่นไหม
เดือนเจ็ด สามสิบเอ็ดค่ะ สิ้นเดือนใช่
สามสิบสามสิบเอ็ดเดือนนี้เป็นพิธีกรรมอะไรคะ
ก็มันเป็นงานเทกระจาดนะคะ
ไม่ไม่ดูก่อนว่าจะไปทำเกี่ยวกับอะไร
เขาก็จะมีพิธีเดินธูปของศาลเจ้าจ้ะ
ศัตรูหมู่พานอันนี้เจ้ากรรมนายเวร
อืม
เทวดาประจำตัวญาติ
นามผู้บริจาคให้หมดเลย
ชื่อเราชื่อผู้บริจาคใช่
อ่าชื่อเราโอเคค่ะ
ทุกอันเลยเหรอคะ
อันนี้เขาให้หมดแล้วนะนี่
เลือก
ไม่ไม่
จ้ะ มันจะมีสามแบบ
เออ
คำอุทิศ
เทวดาประจำตนหมู่มารเกิดจิตกัลยาณมิตรเขาจะตั้งใจไหมล่ะอ่ะเอาเอาโหสิกรรมก่อนของเจ้าต้องให้เทวดา
มันเป็นชื่อ
อืม
ชื่อนามสกุลข้างบนเลย
วันที่สามสิบเอ็ดเดือนเดือนนี้ใช่ไหมคะเวลาเท่าไหร่จ๊ะ
ใช่ค่ะ หนึ่งทุ่มค่ะ
หนึ่งทุ่มเทกระจาดวิญญาณนี่คือแจกข้าวสารแจกอะไรใช่ไหม
ปีนี้น่าจะไม่ได้แจกค่ะเขาไม่ให้คนมาร่วมเยอะๆ
อ๋อ ปีหน้า
แต่เขาจะมีพิธี
ถ้าถ้าสมมติว่าเราจะปีไหนแจกเราจะมาบริจาคข้าวสารนี้ได้ใช่ไหม
เดินธูปค่ะ ได้ใช่ค่ะ
โอเค ค่ะพี่ค่ะ
ชื่อเราข้างบนนะคะจำนวนเงินข้างล่างเลยค่ะ
อ่า
แป๊บนึงค่ะ
สาธุสาธุสาธุ พี่คะถ้าเป็นกรณีที่เราเราเราจะอ่าซื้อเป็นโรงส่วนตัวเลยอย่างเงี้ยค่ะโรงหนึ่งประมาณเท่าไหร่มีไหมคะมีมีจำนวนราคาไหม
ค่ะ ถ้าถ้าให้เราสั่งของร้านวิจิตรศิลป์ก็หนึ่งพันบาท
โรงละหนึ่งพันบาทถ้าเป็นแบบเจ้าภาพเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ เขาก็จะเอามาส่งให้เลยหนึ่งพันบาทแล้วก็ใส่เงินให้
ถ้างั้นหนูก็สามารถมามาบริจาคเป็นเงินเป็นเงินได้ว่า
ได้
โอเค
ค่ะ บริจาคเป็นเงินแล้วให้เราโทรสั่งให้ได้ค่ะ
หนึ่งพัน ค่ะ สาธุนี่นะคะ
จำนวนเงิน
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะเฮงๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สาธุสาธุค่ะ
สีชมพูอยู่ที่โรง สีเหลืองขึ้นไปไหว้แล้วของบนบอกเจ้าหน้าที่บนให้ความแนะนำนะคะ
เดี๋ยวเราแปะโลงนะคะ แปะโลงทิศตะวัน อ่าเราเอาทิศตะวันออกสุดนะคะ โอเค อ่ะเอ๊ะตรงนี้เขาจะใส่เป็นหัวเหรออ๋อเป็นขาก็ได้เป็นหัวก็ได้อ่ะ อ่านี่ค่ะ อันนี้เรา นามผู้บริจาคนะคะดรยโสธราศิริภาประภากรนะคะแล้วก็แผ่เมตตาให้กับศัตรูหมู่มารเกิดเมตตาจิตกลับกลายมาเป็นมิตรต่อกันและก็กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าโดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมตลอดไปนะคะสู่สุคตินะคะสาธุสาธุ น้อยไอมีจานไหมล่ะ เขามีจานใส่ไหว้ ใส่ไหว้ไหมข้างบนมีเหรออันนี้เราเขาให้เราไปเผาใช่ไหม อ๋อมูลนิธิไต่ฮงกงนี่ใบเสร็จรับเงินอันนี้คือเราต้องเอาไปเผานะคะ แต่เราจะขึ้นไปข้างบนศาล